เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ของวงการฟุตบอลเลยนะครับสำหรับการประกาศ วางมือจากการคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปป์นะครับ ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล นะครับที่ประกาศจะลงจากตำแหน่งหลังจบฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นะครับถือว่าเป็นข่าวที่ช็อก แฟนลิเวอร์พูลแล้วก็แฟนบอลทั่วโลกมากๆนะครับเหตุผลที่คล็อปป์ตัดสินใจอำลาทีมเนื่องจากว่า เขาไม่เหลือพลังที่จะทำสิ่งนี้ต่อไปแล้วนะครับกับการคุมทีม ซ้ำๆทุกวัน นะครับตอนนี้คือต้องการที่จะ หยุดแล้วก็ไปพักผ่อน นะครับแล้วก็ให้กุนซือที่ เหมาะสมแล้วก็มีพลังใจเต็มร้อยเนี่ยเข้ามาทำลิเวอร์พูลต่อจากเขานะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับการเข้ามาทำทีมหงส์แดงของเจอร์เก้นคล็อปป์นะครับ ก็เจอร์เก้นคล็อปป์นะครับเข้ามาทำทีมลิเวอร์พูลเนี่ยในวันที่8ตุลาคมปี 2015 นะครับแทนที่ของแบรนแดน โรเจอร์ที่โดนปลดออกจากตำแหน่งนะครับเจอร์เก้นคล็อปป์ก็เข้ามาด้วยการเซ็นสัญญา3ปี นี่ก็คือโฉมหน้าของ 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับที่ลงสนามนัดแรกให้กับเจอร์เก้นคล็อปป์นะครับซึ่งเกมแรกเนี่ยเขาพาทีมบุกไปเสมอสเปอร์ได้ 0-0 นะครับก็ดูชุดนั้นครับไม่เหลือใครแล้ว เนี่ยครับก็จะมีพวกซิมงมินโยเล่มาร์ตินสเคอร์เทล ลูคัสเลวาเอมเล่ชานมีเจมส์มิลเนอร์เป็นกัปตันนะครับ ฟิลิเป้คูตินโยดีวอกโอลิกี้อดัมลาลาน่านะครับประมาณนี้ ซึ่งปีแรกเนี่ย เจอร์เก้นคล็อปป์ไม่ได้ เสริมผู้เล่นเก่งๆเข้ามาเลยนะครับก็คือใช้ผู้เล่นชุดเดิมเลยนะครับที่โรเจอร์ทำเนี่ย เอามาสานต่อนะครับซึ่งก็ปรากฏว่าปีแรกเจอร์เก้นคล็อปป์พาทีมจบแค่อันดับที่8เท่านั้นนะครับไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปด้วยแต่ว่าผลงานเด่นก็คือพาทีมเข้าชิงฟุตบอลถ้วย2รายการนะครับก็คือรายการ ลีกคัพนะครับซึ่งก็ไปแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดชิงด้วยการแพ้จุดโทษ 1-3 นะครับอีกรายการที่เข้าชิงก็คือฟุตบอล ยูโรปาลีกนะครับซึ่ง ลิเวอร์พูลเนี่ยปราบทีมดังทั้งแมนยูดอร์ทมุนด์ บียาร์เรอัลนะครับแล้วก็รอบชิงเนี่ย ไปแพ้ให้กับเซบีย่า 1-3 นะครับ ก็ทำให้ฤดูกาลแรกเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปป์จบด้วยการคว้า2รองแชมป์แม้ว่าจะจบที่8ก็ตามแต่ว่า ฤดูกาลถัดมาครับ 2016-2017 เนี่ยทางบอร์ดบริหารก็ได้ทำการต่อสัญญาคล็อปป์และทีมงานออกไปอีกจากสัญญาเดิม3ปีเนี่ยต่อไปอีก3ปีเป็น6ปีนะครับเพราะว่าเห็น แนวโน้มดูแล้ว น่าจะพัฒนาทีมไปต่อได้ฤดูกาลถัดมานะครับเจอร์เก้นคล็อปป์ก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นพอสมควร นะครับมีการขายผู้เล่นที่ไม่อยู่ในแผนเนี่ยออกไป นะครับทั้งพวกบาโลเตลลี่เบนเตเก้ โจอัลเลน นะครับมาร์ตินสเคอร์เทลพวกนี้ออกไปหมด แล้วก็เติมผู้เล่นใหม่มานะครับอย่างผู้รักษาประตูนะครับซิมงมินโยเล่ ผลงานยังไม่ดีพอก็ไปซื้อลอริสคาริอุสมานะครับกองหลังก็มี มาจากบุนเดลิก้านะครับโจเอลมาติป นะครับได้ฟรีจากชาลเก้อยู่กับเจอร์เก้นคล็อปนานที่สุดในชุดนี้นะครับถ้าไม่นับนักเตะดาวรุ่งอย่างพวกเทรนต์หรือเคอร์ติสโจนหรือเควินเคเลเฮอร์นะครับกองกลางเติมจอร์จินโยไวนาดุมนะครับทุ่มซื้อมาจากนิวคาสเซิล23 ล้านปอนด์แล้วก็แดนน่าเสริมซาดิโอมาเน่เข้ามานะครับ36 ล้านปอนด์จากเซาท์แฮมป์ตัน ซึ่งฤดูกาลนี้นะครับคล็อปก็พาลิเวอร์พูลจบที่อันดับที่ 4 ก็ผลงานดีขึ้น แต่ว่าก็ถือว่ายังเสมอเยอะนะครับ38 นัดชนะ 22 เสมอ 10 แพ้ 6 มี 76 คะแนนนะครับก็ได้กลับไปเล่นฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนฟุตบอลถ้วยในประเทศก็ถือว่าไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ก็ถือว่า 2 ฤดูกาลผ่านไปคล็อปก็ยังมือเปล่ายังไม่มีถ้วยกับลิเวอร์พูลนะครับมาต่อที่ฤดูกาล 2017 ถึง 2018 นะครับ ก็ฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลตัดสินใจทุ่มเงินเลยซื้อโมฮัมเหม็ดซาร่าเข้ามานะครับรวมถึงเติมแอนดรูโรเบอร์สันนะครับจากเฮาซิตี้เข้ามาเสริมแบ็กซ้ายเป็นตำแหน่งที่ทีมมีปัญหาอยู่รวมถึงกองกลางก็มีอเล็กออกเลสแชมเบอร์เลนจากอาร์เซนอลเข้ามาเสริมแม้ว่าช่วงตลาดรอบ2เนี่ย ทีมจะขายฟิลิเป้คูตินโญ่ไปให้บาร์เซโลนานะครับค่าตัว105 ล้านปอนด์ก็ตามนะครับแต่ว่า แนวรุกเริ่มลงตัวแล้วมีซาร่ามีมาเน่แล้วก็หน้าเป้าเป็นเฟอร์มิโน่นะครับแบ็กซ้าย เป็นโรเบอร์สันนะครับขวาก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนขึ้นมาแล้วแล้วก็ช่วงมกราคมไปซื้อเฟอร์จิลฟันไดจากเซาท์แฮมมาจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับค่าตัวเป็นกองหลังค่าตัวแพงที่สุดในโลกณขณะนั้นนะครับ75 ล้านปอนด์มายืนคู่กับ เดยันลอฟเลนนะครับทำให้คล็อปเนี่ยได้แผงรับ4คนชุดหลักเรียบร้อยแล้วแดนน่าก็ครบ3และกลางก็มีเฮนโดมีมิลเนอร์มีวานาดุมนะครับมีแชมเบอร์เลน ลาลาน่าเอมเล่ชานพวกนี้นะครับ ทีมลงตัวมากขึ้น นะครับแต่ว่าในลีกเองก็ยังจบที่4นะครับ38 นัดมี75 แต้ม ยังเสมอเยอะอยู่ นะครับก็ได้โมฮัมเหม็ดซาร่านะซื้อเข้ามาแล้วก็ ยิงระเบิดระเบ้อเลยในฤดูกาลแรกส่วนในบอลถ้วยเนี่ย ในประเทศตกรอบเร็วแต่ว่า ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับพวกเขาผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกในยุคของเจอร์เก้นคล็อปนะครับเข้าไปเจอกับเรอัลมาดริดแล้วก็สุดท้ายแพ้ไป1-3นะครับเกมนั้นใครจำกันได้นะฮะลอริสคาริอุสก็ทำให้ทีมเสียประตู2ลูกนะครับเกมนั้นก็เลยแพ้ไปก็เท่ากับว่าเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับที่เจอร์เก้นคล็อปยังเอาถ้วยเข้ารังแอนฟิลด์ไม่ได้นะครับฤดูกาลที่4ครับฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ต่อเนื่องมาจากฤดูกาลที่แล้วนะฮะลอริสคาริอุส เล่นพลาดนัดชิงนะครับเจอร์เก้นคล็อปแก้ทันทีนะครับตัดสินใจทุ่มเงินซื้อ อาริซอนเบเกอร์นะครับประตูจากโรม่าค่าตัว 55.5 ล้านปอนด์เข้ามาเป็นมือหนึ่งคนใหม่นะครับเสริมแดนกลาง2คนมีฟาบินโยกับนาบิเกต้าแล้วก็ริมเส้นเสริมเซอร์ดานชากิรีเข้ามา ซึ่งฤดูกาลนี้ในพรีเมียร์ลีกเป็นฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ 38 นัดเก็บได้ 97 แต้ม ได้แต้มเยอะขนาดนี้แต่ยังไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่า แชมป์เป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มี 98 แต้ม ลิเวอร์พูลแพ้คะแนนเดียวนะครับ ทั้งฤดูกาลแพ้นัดเดียว เสียประตูน้อยสุดในลีก แล้วก็แพ้แค่คะแนนเดียวนะครับ เล่นดีขนาดนี้แต่ว่า ก็ยังไม่ถึงแชมป์นะครับ แต่ก็ สมหวังครับได้ถ้วยแรกสักทีในยุคของเจอร์เก้นคล็อปนั่นคือฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยก็ผ่านด่านทั้ง บาเยิร์นมิวนิกปอร์โต้นะครับโดยเฉพาะบาร์เซโลนาที่นัดแรกไปแพ้ที่คัมป์นู 3-0 แล้วกลับมาชนะที่แอนฟิลด์ 4-0 นะครับแฟนลิเวอร์พูลน่าจะจำกันได้ รอบชิงเนี่ยมาชิงกับสเปอร์ นะครับก็ได้ประตูจากจุดโทษของโมฮาเหม็ดซาลาห์แล้วก็ดีบ็อกโอริกี้ยิงท้ายเกม นี่ถือเป็นแชมป์รายการแรกของเจอร์เก้นคล็อปกับ ลิเวอร์พูลนะครับ ถัดมาฤดูกาล 2019 ถึง 2020 นะครับ ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเสริมไม่เยอะนะครับ เพราะว่าตัวหลักลงตัวอยู่แล้ว นะครับ ก็มีพวกฮาวิเอเลียตกับทาคุมิเมนามิโนะที่ ซื้อเข้ามาเป็นตัวเสริมนะครับเจอร์เก้นคล็อปก็ต่อยอดจากผู้เล่นชุดเดิม แล้วปีนี้ก็พวกเขาก็เปิดหัวด้วยการ เป็นแชมป์ฟุตบอลยูฟ่าซูเปอร์คัพนะครับ ชนะจุดโทษเชลซี 5-4 แล้วก็ไปคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ ชนะฟลาเมงโก้ 1-0 ในช่วงต่อเวลานะครับ ก็ได้มา 2 ถ้วยต่อเนื่อง รวมถึงถ้วยที่รอคอยนะครับ แฟนเดอะค็อปรอคอยมาร่วม 30 ปีนะครับ ก็คือฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นสมัยแรกนะครับ 38 นัดชนะ 32 เสมอ 3 แพ้ 3 นะครับ เก็บได้ 99 คะแนน เยอะกว่าฤดูกาลที่แล้ว นะครับ สิ้นสุดการรอคอยแชมป์ลีกสูงสุดอันยาวนาน ลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เอาชนะแมนซิตี้เนี่ยถึง 18 คะแนนด้วยกันนะครับ โดยที่ลิเวอร์พูลเนี่ยนำเป็นจ่าฝูงตั้งแต่ เกมนัดที่ 2 ยาวจนจบฤดูกาลเลยนะครับ มีช่วงที่เขาชนะ 18 นัดรวดด้วยนะครับ ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์อีกปีหนึ่งนะครับ สุดยอดมากๆฤดูกาลนี้สำหรับ ลิเวอร์พูลในลีกนะครับ แม้ว่าในบอลถ้วยปีนี้ อาจจะไปได้ไม่ไกลแต่ว่าก็เนี่ยมาทุ่มสมาธิกับบอลลีกแล้วก็ทำได้นะครับ หลายคนก็มองว่าโอ้โหลิเวอร์พูลชุดนี้น่าจะแข็งแกร่งต่อยอดได้อีกหลายปี แต่ว่าฤดูกาลถัดมา 2020 ถึง 2021 นะครับ ปีนี้มีจุดเปลี่ยนก็คือ เฟอร์จิล ฟานไดค์กองหลังเบอร์หนึ่งของทีมได้รับบาดเจ็บ ยาวตลอดฤดูกาลนะครับ แล้วทีมเนี่ยก็ไม่ได้มีการทุ่มซื้อกองหลังฝีเท้าดีเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับ ก็เหลือเชื่อว่าการขาดกองหลัง ตัวเก่งไปหนึ่งคนเนี่ยจะส่งผลกระทบกับทีมเยอะขนาดนั้นนะครับ ในพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลจบที่อันดับ 3 นะครับ 38 นัดมี 69 คะแนนนะครับ มีมาแผ่วช่วงท้ายๆฤดูกาลแล้วก็เร่งจนจบที่ 3 ได้นะครับ ยังได้ไป ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนบอลถ้วยเนี่ยตก รอบเร็วเกือบทุกถ้วยนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่ก็ไปแพ้เรอัลมาดริดในรอบ 8 ทีมสุดท้ายด้วยนะครับก็เป็นฤดูกาลที่ อะไรก็ไม่เป็นใจนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ถัดมาฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นะครับ ปีนี้ก็ได้เฟอร์จิล ฟันไดค์กลับมานะครับแต่ลิเวอร์พูลก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับไปซื้ออิบราฮิมาโคนาเต้เข้ามาเสริมเกมรับอีกหนึ่งรายแต่ว่าก็ต้องเสียจอร์จินโญ่ไวนาดุมนะครับ ไม่ต่อสัญญากับทีมแล้วก็เลือกย้ายไปปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับรวมถึงเซอร์ดานชาคิรีก็ถูกขายไปอยู่กับลียง นะครับแต่ว่าช่วงตลาดมกราคมก็ได้หลุยส์ดิอาร์ต นะครับซื้อมาจากปอร์โต้ 47 ล้านปอนด์เข้ามาทดแทนนะครับ ก็ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลก็กลับคืนฟอร์มที่ดีนะครับแต่ว่า สุดท้ายแล้วจบ ที่รองแชมป์พรีเมียร์ลีก แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแค่คะแนนเดียวลิเวอร์พูลได้ 92 คะแนนนะครับแมนซิตี้ได้ 93 โดยที่ลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้ ฤดูกาลนี้แค่ 2 นัดเองนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยปีนี้ก็มีรางวัลปลอบใจนะครับลิเวอร์พูลได้แชมป์บอลถ้วย 2 รายการก็คือ FA คัพนะครับ กับ ลีกคัพนะครับซึ่งชนะจุดโทษเชลซีทั้ง 2 รายการนะครับ ก็เป็นดับเบิลแชมป์บอลถ้วยไปส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลเข้าชิงอีกครั้งนะครับ คราวนี้ชิงกับโจทย์เดิมเรอัลมาดริดแต่ว่าก็พลาดนะครับแพ้ไป 0-1 จากประตูของวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ ก็เป็นการชิงถ้วยยุโรปครั้งที่ 3 ของ ยุคคล็อปแต่ว่าก็พลาดแชมป์ไปนะครับ ฤดูกาลถัดมานะครับ 2022 ถึง 2023 ฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเป็น มีอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนก็คือทีมขายซาดิโอมาเน่ ไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ 27.5 ล้านปอนด์นะครับทำให้ทีมเนี่ยต้องไปซื้อ ดาร์วินนูเนส กองหน้าจากเบนฟิก้านะครับด้วยราคา 64 ล้านปอนด์ก็ทำให้แนวรุกของ ลิเวอร์พูลเนี่ย มันต้องปรับเปลี่ยนใหม่เพราะว่านูนเยสเนี่ยเข้ามาเป็นตัวเป้านะครับแทนที่ของเฟอร์มิโนที่เริ่มโรยราแล้วก็หวังจะมาเป็นตัวจบสกอร์คนใหม่ของทีมนะครับแต่ว่า แน่นอนว่าทุกอย่างมันก็ต้องปรับจูนกันใหม่นะครับรวมถึงกองกลาง ผู้เล่นอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันรวมถึงเจมส์มิลเนอร์ เริ่มโรยลาแล้ว เล่นแผน heavy metal แบบ เจอร์เก้นคล็อป gegenpress เนี่ย เล่นแบบนั้นทุกนัดไม่ได้แล้วเพราะมันต้องใช้พลังงานเยอะมาก นะครับทำให้ปีนี้ลิเวอร์พูล ผลงาน ตกลงไปพอสมควรนะครับซึ่งปีนี้ลิเวอร์พูลสุดท้ายจบอันดับ 5 เลยนะครับหลุด top 4 นะครับ38 นัดมี 67 คะแนน เป็นปีที่ลิเวอร์พูลทำอันดับไม่เข้า top 4 เลยนะครับ แต่ว่ายังดีที่มาเร่งช่วง ประมาณ 5 นัดสุดท้ายเนี่ย เลยมาเกาะเป็น ทีม top อันดับ 5 ได้นะครับ ส่วนฟุตบอลถ้วยนี่ก็ เรียกว่าตกรอบถ้วนหน้านะครับถ้าไม่นับ Community Shield ที่ลิเวอร์พูลเนี่ย ชนะแมนซิตี้ได้ 3-1 ในช่วงเปิดฤดูกาลนั่นคือถ้วยเดียวที่ได้มานะครับแชมเปี้ยนลีกก็เหมือนเดิมครับตกรอบ ด้วยน้ำมือของเรอัลมาดริดโจทย์เก่านะครับ มาในฤดูกาลปัจจุบันนะครับ 2023-2024 ลิเวอร์พูล ของเจอร์เก้นคล็อปก็ยกเครื่อง กองกลางใหม่เลยนะครับมีการปล่อยผู้เล่นอย่างเจมส์มิลเนอร์นาบีเกตาอเล็กออกเลตแชมเบอร์เลน นะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโญ่สองคนนี้ก็ไปซาอุนะครับรวมถึงเฟอร์มิโน่ด้วยนะครับก็ไปเล่นที่ซาอุปล่อยตัวเก่าหลายคนแล้วก็เติม กองกลางล้วนๆนะครับ อย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จากไบรตันโดมินิกโซบอสไลจากไลซิก วัตารุเอนโดจากสตุตการ์ดแล้วก็ไลอันกลาเวนเบิร์กจากไบเยิร์นมิวนิกนะครับก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลปีนี้ กองกลาง มีจังหวะ dynamic เล่นแบบเฮฟวี่เมทัลได้มากขึ้น นะครับมีกองกลางมาช่วยวิ่งกัน แนวรุกก็ตัวเลือกเยอะนะซาร่าดิอาร์ตกักโปโจต้านะครับอาจจะมีผู้เล่นเจ็บไปบ้างแต่ว่าตัวที่ลงมาก็ทดแทนได้ดีนะครับทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูล ผ่านมา 21 นัดพวกเขาขึ้นนำจ่าฝูงนะครับ ชนะ 14 เสมอ 6 แพ้ 1 มี 48 คะแนนตอนนี้นำ แมนซิตี้อยู่ 5 คะแนนโดยที่แมนซิตี้เนี่ยแข่งน้อยกว่า 1 นัดนะครับ ส่วนฟุตบอลถ้วยตอนนี้ยังอยู่ในเส้นทางทั้งหมดนะครับ FA ครับ ก็ยังอยู่นะครับคาร์ลิงคัพเนี่ยหรือคาราบาวคัพเข้าชิงกับเชลซีแล้วก็ฟุตบอลยูโรปาลีกก็เข้ารอบน็อกเอาท์นะครับปีนี้ลิเวอร์พูลลุ้น 4 ถ้วย นะครับก็ต้องดูว่าการประกาศวางมือของคล็อปเนี่ย จะส่งผลยังไงกับลิเวอร์พูลนะครับจะเป็นแรงฮึดให้ทีมคว้าแชมป์ได้มากมายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามกัน ส่วนตอนนี้เรื่องของกุนซือที่เข้ามาแทนนะครับตอนนี้ มีการคาดการณ์กันมากมายนะครับโดยที่ บริษัทรับพนันถูกกฎหมายออกราคามาเรียบร้อยนะครับ เต็งหนึ่งตอนนี้เป็นซาบี้อลอนโซนะครับอดีตกองกลางของลิเวอร์พูล ซึ่งปัจจุบันไปคุม ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในบุนเดสลีกาเยอรมันแล้วผลงานยอดเยี่ยมมากพาทีมนำเป็นจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้นะครับเหนือไบเยิร์นมิวนิกซะอีก นะครับซึ่งเป็นตัวเลือกที่ ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ผลงานดีแล้วเคยเป็นเด็กเก่าของลิเวอร์พูลด้วย เล่นฟุตบอลสนุก ถือเป็นเต็งหนึ่งเลยที่แล้วเขาบอกว่าอลอนโซเนี่ย แม้จะมีสัญญากับทีมห้างขายยาถึงปี 2026 แต่มีเงื่อนไขก็คือ สามารถยกเลิกสัญญาแล้วย้ายมาคุมลิเวอร์พูลได้นะครับข่าวว่าอย่างนั้นนะครับก็ยังเหลือเวลาให้ ทีมลิเวอร์พูลได้มองหากุนซือคนใหม่ นะครับมีเวลาอีก ราวๆ 5-6 เดือนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามว่าลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ ผลงานจะจบ ตรงไหนนะครับจะจบสวยหรือเปล่านะครับแล้วใคร จะมาเป็นกุนซือคนใหม่นะครับแล้วลิเวอร์พูลชุดนี้จะยังบินสูงอยู่หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นแบบแมนยูหรืออาร์เซนอลที่ต้องใช้เวลาหลายปีเลยกว่าจะกลับมาได้อย่างแมนยูนี่ยังกลับมาไม่ได้เลยนะครับก็รอติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาเล่ากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ